มาแหวตลาดดงเนาะมื้อนี้ก็เขาเอิ้นตลาดเนี่ยก่อน ตลาดบ้านตะไลปลาไหลเนาะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเสื้อตัวเก้าฮ้อนๆนี่ไปถอดเสื้อกันเด้อทุกคนเนาะ สบายดีก็ไปแหละมาว่าก่อนถอดเปลี่ยนเสื้อก่อนถอด
ตลาดยังก่อนแล้ววะ
ตลาดดัดตะไลเนาะ
บ้านปลาไหล
ตะไลเนาะกลับมาครับทีมงานของคำศรีบ้านกินทุกคนเนาะ
สวัสดีครับ
เนาะลำซ้ำเนาะเบิ่งหันมีราศีเนาะอ้ายมึงมีราศีก็มองมาแล้วเป็นสีคำสีครับกับผีกูแล้ว
ซื้อยัง
เว้ย คำสีบักจำบักจับบักจับเสื่อง
ซื้ออย่างนั้นเลย ซื้ออย่างนั้น
จะซื้ออย่างสิ่งที่ยังทำมาเล่าก่อนแหละ
โอ้ยมากระบอกไปเลยฮะ
มากยังอันนี้ฮะ มันซุกเลยสวัสดี
ตัวนั้นสุกแล้ว
ซิมก่อนเนี่ยบอ ซิมหรือบอซื้อโลไทยเนี่ย ป้าก็รักบ้านจุดใดจุดเจ้าขนาดนี้ โลเท่าไรเนี่ย ป้า ตกเป็นคล้ายสั่งวังวะ มากันนี่ไหน ป้าทิโต ห้าสิบพันเจ้า
แซ่บแต่ว่า
ยัง ยังไม่ได้ซื้อ มันก็มันก็เป็นจาวๆเนาะ แซ่บอยู่ตามกิจราคาจ้ะ ซิมของเราต้องซื้อน้ำเหล้าเลย
ซิมจากซิบหมากก็ดีเหมือนกัน
เอาหมากกระซุกๆเลยเด้อ เอาตามขีดตัวไหน
ได้ได้ไปซื้อให้
ตามขีดสิบห้าพัน ไปพาไปแล้ว
นี่อยู่ว่าหอยหอมบอกเลยว่าหอยไก่หอยหอม
หอยหอม ตายเหลือเงินใบเดียวป่ะเนี่ย จะได้อย่างเดียวเลยทุกคนจะน่าจะพาไปเลาะเบิงหอยหอม
เรียนแบบว่า
ได้ยังแหละมึง พาไปเบิงหอยหอมเป็นยังไง อาเมดาป้าหนาทุกคนกระเดาอาเมดาเฮ้ย
เกี่ยมโยด
คุณนะนะ ตาเนาะ ไปนัตตี้ฮะ นัตตี้ปะ
นิวตี้
นิวตี้
เอิดมันนาตีอีกแล้ว
เออนัตตี้เลยนะ นิวตี้ นกมันจะมาปล่อยนะทุกคน
ได้หอยโอ้หอยเดือ
นี่หอยนี่หอยเดือปะ
หอยเดือ
หอยนี่ใครเนี่ย
เลี้ยง
หอยนี่นะ
ไปฟัง
อันนี้หอยยังนี่ฮะ
ไปฟังแซ่บเลย
หอยปังเซ่เนาะ
โลห้าสิบ โลสี่สิบเลยป่ะ
ได้ปะ
หอยอันนี้กัน
สี่สิบได้แล้วอย่าไปลีลา ขายเพิ่นมีแต่เบาแพงๆ
จักหน่อยเขาจังซื้อเดี๋ยวเขาเยอะเนาะ
ยุบเบาจุดจะเป็นผัวเมียกันบ่
จักหน่อยจังซื้อเดี๋ยว
เมียแต่ว่า
ยับ
เออนึกว่าหน้าไปสิยังเป็นเมียงามเนาะรักสิว่า
เรียกไปเลยว่าเขาบอกกล้ามากเขากินได้เขาจะโลห้าโล โอ้
สองโลก็พอแล้วเขาจะกิน นี่นี่ฮะไป นี่พี่ครับไปเล่าอันนี้ต่อไป อ่าที่เจ้าเขียนนาคำ เจ็ดราคาหาสิบพันแต่ผมมีเงินไปหล่อต่อนะอันนี้หล่ออย่างเดียว
บ่ซื้อวะ
ยังบ่ซื้อยังบ่ได้ยัง ฮะ
โอ้อึ่งนี่รถไทยนี่อึ่งเนี่ย
อึ่งบ้านมึงบอกเป็นเมีย เวลาอึ่งอึ่งมีกระปูอังวัฒนี
เอาฟังเขาด้วย
มันเนี่ยขายเท่าใดเนี่ย ไม่ได้ซื้อดอก พอได้ไม่ได้เห็นจะโดนเลย เอามันนั่นดินั่นนี่คนนี่เลี้ยงดีเนี่ย
เป็นผัวเพิ่น
ผัว
ซ้ำเศร้าให้เพิ่นคู่มือก็เลยตุ้ย
แต่ผัวพระจอยเมียพระตุ้ย เออแล้วเห็ดเก่งเบิ่งหัดจ้อยจ้อยเห็ดเห็ดเศร้าเห็ดแรง อืม รับพีเมียอีกแล้ว
เบิ่งมึงนั่นนี่บ่
ฮะมียังทางไหน
จังแล้ว
ไปไปไปเลยติชื่อยังก่อน
นี่
นิวตี้ไปเฮา
เอิ้นตามที่สบายใจนะ
ระวังรถระวังรถลูกระวังรถ ระวังรถ อย่าพา
เหยียบรถเขาได้
ฮะ
เออ
เออพอไปซื้อได้เอา มีแบบตลาดที่มีขายสองฝั่งนะทุกคนนะมีฝั่งพูนกับฝั่งที่ อากบนี่ขายขูดไทยนี่ กบบ้านนะในคำสี่เจ้า ตัวละสิบป่ะ ไม่ยังเนี่ยฮะ แม่เมียบนหอยยังเนี่ยหอยใหญ่เนี่ย หอยยังเนี่ย
ไปยังวะ
ติ พอปักป้วง มีมีหาพันปะครับไปส่งผมมียังไง มีแต่หลอกกับหลอกเอา เอายังเอายังจะสกินยังบ่ เอาบอลเลย จะกินยัง ถามมือกล้องมาสกินยัง โมมีบักกะบกขายจังเลยบ่
ได้ละสิบพัน
บักขายเป็นโลเนี่ย
โลสามสิบ เรือโลละบาท เจ้าก็จะเซ่นะ จะหนักแก
บักกะบกงามเจ้าเอาไปซื้อดอกมาขอกินก่อน ไม่ได้ให้แต่ว่า ตลาดนี่ก็มีของขายหลายอยู่ไป มันบ่มีรักไปขอบใจเด้อ จะเอายางที่ซื้อให้ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไปได้ได้ไปไปไป ขับไปขับมาก็ไม่ได้ ได้ยังครับสี ฮะ จะไปกินตอนไหน สองโลสิพ่อสวัสดี ฮะ เอาเสือมึงบายแดงกินตะกอนแต่อันนี้
ยังเลยนี่นะ
แสนกว่าว่าแปดสิบพันแปดสิบพัน ไปหาไปหลอกก่อนจะกินยังโลกสิกิน แม่นบ่แม่น แม่นบ่เออ
แม่นแม่นแม่น
คือว่าบ่เป็นแมว
เฮ้ยแม่น <laughs>
แม่ก็งามลูกก็งาม
เฮ้ย
ขายก็ได้แต่มันเนาะ
นี่ป้าป้าป้ามันมีเสียงเพลงเราต้องไปทางอื่นเลย
มันกินลิเกซี
บ่ได้จังมาลิขสิทธิ์ถามหาเฮา
แต่มันก็มัน
บ่มีหยังสิว่าก็มีแต่นี่นะ ไข่ไข่เป็ดขายจังไรเนี่ย สักหน่วย สิบหน่วยหน่วยสี่พัน กับแม่ละบ้านเฮากับกันเลย กินก่อนหน่อยหนึ่ง มันยังคือเป็นไง มันเพื่อลำคาญขนาดนั้น ป้าติโตอันนี้ขายยังไง มีหาพันแต่จะงาน กินมาไหมกินบ่ซื้อยังก่อนลืมมีแหละ
นิวตี้
นิวตี้เอาตัวแห้งๆเด้อ ไปจักอัน คือว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย คือว่าสี่อัน คือว่ากี่ทีสี่อันไปเลยเลย ป้าดสัวผู้ใดเอาใหายมันกระโดดกระเดีย
อยากได้บ่
นะ
อยากได้บ่ซ้ำนี่
อยากได้อยู่ได้ไปอ้อยไปมันยังน้อยเพราะอยากได้ง่ายกว่านี้ ไป บ่ได้ยังเมื่อไปครับเสีย เมื่อปะ ปะเอาเมื่อ
ดักมาลักเลย้
มาฮอดแล วเมตตี้ไอ้เนี่ยก็มิวตี้มิวตี้นี่แนะนำน้องสาวคำศรีก่อนแม่นบ่ เออน้องสาวคำศรีบ่ธรรมดาเด้อ
บายดี
จักปีแหละปีนี้
สิบสี่
มีผู้บ่าวแล้ว
ยัง
อุ้ยยังสดเด้อทุกคน <laughs> เนาะใครสนใจก็ติดต่อเด้อน้องน้องสาวคำศรีมีแต่ผู้งามๆเด้อทุกคน อ่ะไม่เท่าเด้ ยังบอกมาฟังไปเบิ่งไม่เท่าไป
อ๋อลืมลืม
ลืมลืมผัดแน่นเนาะ ลืมเสือแขนยาวหลังจากมาแต่ตลาดแล้วก็เอามันไปใส่เลย กลับมาหอดเพื่อนคำซีแล้วเออเมื่อคืนอยู่พุ่นบ่จุจะอยู่จะคนหลังนะ
หกเอ้ยอยู่สามคน
สามคนแม่นยัง
ไอ้แม่
ผู้ใด เออพรุ่งนี้บะเออ ต้องสิแพงเนาะ ไปฮะกะไปเถ่ากันมาแล้ว บัดจะได้เพื่อนไปเถ่าหลังนี่บ่ เออเพื่อนไม่เถ่าหลังนี่แล้วนอนกระหลังหรือนอนเทิง เอาบัดจะขึ้นจังใดบัดจะขึ้นเพื่อนจัง ฮะ เออ
เราให้นอนลุ่มแล้วก็บ่นอนแล้วนอนอยู่เทิง
บ่แม่นจะ กะอันนั้นนะมาเฮ็ดก่อยแล้วทั้งลุ่มหั่นนะแล้วกันนะฮะ บ่อยู่คนมีเยอะป่ายก็ย่ายังไงผุดงามแม่คำสี สามเก้าสามเก้าเด้อมื้อนี้เด้อ นะทุกคนกลับมาฮอดเทือนฮอดซานเลยจังหน่อยเจ๊ขาวก็สิได้ ไปต่อ หลังจากออกจากบ้านคำศรีกลับมาฮอดห้านเนี่ยเด้อทุกคนก็ได้มีของติดไม้ติดมือในหนึ่งมาเบิ่งมื้อนี้ขายเครื่องดีบ่ บ่โนขายดีบ่มื้อนี้ พอได้ขายอยู่นะทุกคนกลับมาเฝ้าห้าน มาเฝ้าห้านคือกาเพราะว่าน้องสาวเพิ่นสิเพิ่นแต่เช้าเพิ่นเพิ่นตื่นแต่เช้าเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปพักผ่อนหยังจักดี้นะทุกคนเนาะใส่เบิ่ง หน้าบ้านเจ๊ขาว ที่สำคัญกับห้างกับขายปิ้งไก่ สิ้นแห้งเนาะทุกคนมีอั่วนี่ ปิ้งไก่กันแล้วให้หลายทุกคนมื้อนี้ยังหลายเขาว่าขายดีอยู่มื้อนี้ อาหารการกินกันเนาะทุกคนก็มีสิ้นแห้งมีแจ่วมีไส้กรอกมียังปิ้งไก่เนาะทุกคนเนาะผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนแน่แบบสิ ปิ้งไก่ถามว่าแพงบ่ช่วงนี้ก็แพงอยู่เพราะว่าครึ่งตัวนี่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบพันแล้วคันตัวใหญ่แบบนี้แสนห้าเนาะตัวนี้ก็แสนซาวแสนแสนซาวแหละทุกคนประมาณแสนซาว แขกตอนเที่ยงคนหลายบ่เนาะ บ่เนาะ อ่ะไปใส่เลย บ่ตอนเที่ยงคนหลายบ่ บ่หลายเป็นไงติ เออสุคืออยู่ค่ำแท้ เขาโขบพันเจขาวอันสิบสามตอนนี้ขายสิบสามพันสองอันเสาหารบ่เนาะ แม่นสองอันเสาหาพันเนาะทุกคนผู้ใดกินข้าวโขบแซ่บๆกาเนาะแวะซื้อได้ปิ้งไก่ ต้มไก่แบบสินะ ตอนนี้แขกในห้างก็ยังบ่มีเนาะพอมันค่ำเติบเลยเนาะตอนนี้ก็ประมาณสามสี่โมงเลยนะทุกคนเนาะ จังใดกะมาหอดเทือนหอดซานแรกก็นั่งเฝ้าห้าง ไปซื้อซื้อตั๊กแตนมาทุกคนตั๊กแตน อันนี้ก็มากระทัดแซ่บๆทุกคนเนาะก็มาเฝ้าห้านน้องสาวกับเพิ่นไปไปทำธุระเลยทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จะได้จบเท่านี้แหละหลังจากมาแต่ทัดโพนเลยมาแต่ทัดโพนแล้วก็มาแวะตลาดตลาดแคมทางเลยตลาดแคมทางแล้วก็มาส่งคำสีกับครอบครัวเพิ่นอยู่บ้านเลยเจ๊เขาก็กลับมาห้านปฏิบัติการเฝ้าห้านคือเก่าเนาะ จังไดกระจบก่อนเด้อคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญกะฝากเบิ่งโฆษณาแน่บ่หลายกันสักสิบวิสามวิหรือว่า เปิดไว้แล้วกามีโฆษณากะเข้าห้องน้ำเพจเวียกอื่นก่อนแล้วมาเบิ่งคลิปต่อนะทุกคนว่าเจ้ขาวไปใช้จังใดมื้อนี้เนาะบ๊ายบายสบายดีสบายดี